CHEVROLET SONIC คันนี้ผมจะขายแค่ 78,000 บาท สวัสดีครับ FC บิ๊กชรรถบ้านครับวันนี้นะครับผมจะมาเสนอรถราคาประหยัด แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะฮะถ้าคุณผู้ชมไม่มีเงินไปซื้อถึงรถไฟฟ้าราคา 4-5 แสนเนี่ย คุณผู้ชมก็คงจะเลือกเล่นเป็นรถพลังงานทางเลือกนะครับเหมือนรถแก๊สหรือรถก๊าซอย่างเช่น NGV และ LPG ครับคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ CHEVROLET SONIC ปี 2013 นะ คันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับถังโดนัทนะซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันไม่เปลืองเนื้อที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับคันนี้ก็ยังจะทำให้ห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยยังมีเนื้อที่เท่าเดิมนะครับแค่ไม่มีพื้นที่เก็บยางอะไหล่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถสีดำนะเครื่อง 1.4 เกียร์ออโต้เป็นตัว LT นะครับรองท็อปก็จะส่งให้แบบนี้นะครับมีล้อแม็กนะล้อแม็กเนี่ยผมซื้อมาใส่เองนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยโอเวอร์ฮอลเกียร์กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คันนี้เนี่ยผมจะขายแค่ 78,000 บาทนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมลงไว้เกริ่นเอาไว้นะครับขาย 75,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมก็พอดีมันมีอื่นเพิ่มเติมนะที่ผมต้องทำซึ่งถ้าผมไม่ทำเนี่ยผมขายได้ไหมขายได้นะไอ้ 75,000 เนี่ยแต่มัน คุณผู้ชมไม่สบายใจหรอกนะครับแล้วผมซ่อมไปเกิน 3,000 นะครับรวมค่าแรงรวมค่าของนะเอาละครับก็เรารับชมเจ้าคันนี้พร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมคงอยากเห็นภายในและภายนอกแล้วนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะคันนี้โอเคครับไปรับชมกันครับ 78,000 เท่านั้นเองโคตรถูกเลย คุณผู้ชมครับคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ CHEVROLET SONIC 5 ประตูนะแฮชแบ็ก เป็นทรงที่วัยรุ่นชอบนะมันเล็กสั้นนะไม่ใช่แค่วัยรุ่นหรอกครับ ตัวผมเองผมก็ชอบถ้าให้เลือกรถซีดานกับรถแฮชแบ็กผมก็เลือกแฮชแบ็กนะไม่ว่าจะใช้ในเมืองนอกเมืองเนี่ยมันค่อนข้าง สั้นแล้วก็กระชับนะตัวมันเล็กดี นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ย ได้จัดการโอเวอร์ฮอลเกียร์นะฮะกับผมเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์สมบูรณ์นะฮะปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่แล้วก็พวกระบบท่อน้ำท่ออะไรต่างๆเนี่ย แก้ไขให้มัน fresh ขึ้นนะครับให้มันแบบสดชื่นขึ้นนะแล้วก็ หลายๆคนชอบแบบกังวลว่าอู่เชฟมีหรือเปล่าเนี่ยมีนะคุณผู้ชมทักมาส่วนตัวผมจะแนะนำอู่ให้นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะแนะนำเป็นช่างสารบางบัวทองนะครับอู่พิสันเนี่ยต้องบอกว่าผมก็ไปเบิกอะไรของพี่แกอยู่นะเป็นอู่ที่ค่อนข้างมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับเทียบเท่าศูนย์บริการเลยนะตอนนี้อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับสีภายนอกเดี๋ยวผมจะให้ดูแผล นะครับมาดูตรงจุดนี้มีแผลนะคุณผู้ชมครับตรงนี้มันจะมีแผลคือเดิมเนี่ยมันมีสเกิร์ตมานะครับด้านข้างแล้วผมก็ถอดออกไปนะเพราะว่ามันแตกนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะแต้มสีให้นะก็เป็นการรีวิวแบบจริงใจนะครับผมจะแต้มมาก่อนก็ได้คุณผู้ชมครับสีจะมีนะผมเป็น liquid นะครับผมเตรียมมาด้วยนะแต่ว่าก็รีวิวไปเลยนะครับ คนจะซื้อคงไม่ซื้อเพราะว่าจุดแดงจุดเดียวหรอมั้งนะ <laughs> แหมเราก็ไม่ได้กวนนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยภาษีเนี่ยผมจะต่อให้เป็น70เลยนะครับไม่ใช่69นะผมจะต่อให้เป็น70เลยนะเป็นมกรา70นะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวยางนะยางดีนะเป็นยางดันลอปนะแล้วก็ล้อแม็กขอบ17สวยๆเลย นะครับแล้วก็ช่วงล่างดีด้วยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าใครเขาคิดว่าผมถูกหวยนะเพราะมันออก145ไปนะฮะเมื่อแงบๆนี่เองนะครับไม่ถูกนะครับเพราะว่า จะเล่นรถทุกคันที่ซื้อไม่ได้นะฮะมันกันโดนแดกเรียบนะแล้วก็ตัวกันชนหน้าก็จะมีหินดีดใส่อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม พี่ๆครับคุณผู้ชมครับจะมีหินดีดใส่บ้างนะ คือเป็นรถที่ใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่เคยชนหนักนะ นี่ไม่เคยชนหนักแล้วจะมีตรงนี้เหมือนกันเลยซ้ายขวานะ ฮะ แล้วก็จุดอื่นๆไม่มีอะไรแล้วนะครับครับข้างหลังจะมีสเกิร์ตอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในห้องเครื่องกัน มาต่อกันที่ในห้องเครื่องนะคันนี้ก็หน้าตาเดิมเลยนะฮะ นี่นะครับคันหน้า ไม่เคยชนหนักคุณผู้ชมดูคลิปเอานะครับแล้วก็ประเมินตัดสินใจนะครับคุยกับคนที่บ้าน นะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่กลัวแก๊สเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เคยใช้แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบรถแก๊สเนี่ยผมก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนใจคุณผู้ชมได้เพื่อให้มาหันมาเล่นรถแก๊สนะครับเพราะว่ามันก็เป็นพลังงานทางเลือกนะคนต้องบอกว่าคนมีเงินหลายๆคนเขาก็ ฉลาดเลือกแต่ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่เพราะว่า จะไปด้อยค่าของคนที่ไม่ชอบแก๊สนะครับเพราะว่ามันเป็นรสนิยมนะบางคนก็ไม่ชอบแก๊สเพราะว่าบางคนอ่ะ อาจจะไม่ค่อยช่างสังเกตหรือต้องไม่ติดแก๊สเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเชื้อเพลิงรั่วไหลอะไรแบบนี้นะครับ โอเคแหมเกือบหาทางลงไม่ได้เฮ้ยนะครับคันนี้คอยเคยสภาพดีหมดนะครับหัวฉีดอันนี้ผมเปลี่ยนชุดซ่อมมาต้มไปด้วยนะฮะแล้วก็น้ำหล่อเย็นเนี่ยตัวนี้ใช้เป็นของนิสสันนะครับมีอะไรผมก็ใช้ไปงั้นแต่ว่าไม่ใช้น้ำประปาเติมก็พอนะคุณผู้ชมครับปั๊มน้ำใหม่นะแล้วก็เนี่ยพวกเซ็นเซอร์ตัวนี้ใหม่หมดเลยนี่นะครับโอเคครับคุณผู้ชมไปดูต่อที่ภายในฮะ ครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่รู้เป็นไรไม่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็ ภายในนะเบาะไม่มีขาดเลยนะฮะ แต่ว่าก็จะมีคราบอยู่บ้างนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็มาดูที่เลขไมล์นะครับนี่มีสวิตช์แก๊สตรงนี้ ก็ราคาไม่ได้แพงอะไรนะ เอ้ย ผมเอามาผิดดอกดีกว่า ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคุณผู้ชม สตาร์ทเครื่องคุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าไม่มีไฟโชว์เลยนะโอเค แอร์เย็นเจี๊ยบพวงมาลัยถุงลมแอร์เย็นมากจริงๆนะนี่นะครับไฟเพดาน นะฮะ นี่มีบังแดดแผ่นกันฝุ่นเกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ป้ายวงกลมเก่านะเดี๋ยวจะไปต่อให้เป็น70เลย นะครับช่องใส่ของ นะ โอเคครับ นี่ครับสวิตช์แก๊สนะครับก็เป็นพลังงานทางเลือกนะ คุณผู้ชมก็ลองประเมินดูนะครับกับรถราคาแค่ 78,000 บาทนะครับเหนือยันใต้เนี่ยผมส่งได้ทุกจังหวัดเลย นะนี่คือเบาะแถวหลังนะครับคันนี้ซักเบาะซักพรมไปแล้ว นะครับ แต่ว่ามันเป็นด่างเฉยนะฮะจังหวะแล้วตากแล้วมันก็โดนฝนอีกตากโดนฝนอีกนะครับคุณผู้ชม เอาละไปดูกันต่อที่ในฝากระโปรงหลังนะครับ นี่ อันนี้ก็เดิมๆดีนะ โซนิกราคา 78,000 บาทเอาตรงๆนะคุณผู้ชมครับที่เขาขายกัน ตามสภาพอะ 75,000 79,000 กันแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมจัดสภาพให้นะครับแล้วก็มีการแก้ไขจุดอ่อนจุดบกพร่องให้คุณผู้ชม ก็มีตำหนิบ้างนะผมไม่ได้ทำให้มัน 100% นะครับเพราะว่าทำ 100% เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะขายใครนะเพราะว่ามันไม่ใช่รถที่เป็นแบบที่เขาหาสะสมกันถึงอาจต้องทำขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าหารถใช้งานนะครับชอบรุ่นนี้ตั้งแต่ตอนออกมาใหม่ๆตอนนั้นมันแพงนะเราไม่ได้ซื้อ ไปซื้อรุ่นอื่นแล้วปัจจุบันนี้มันราคาถูกแล้วก็ลองมาหันมาเล่นดูได้นะเป็นรถคันที่2คันที่3ของบ้านนะครับสรุปกันครับ คุณผู้ชมครับมาดูการขับขี่สั้นๆนะครับของเจ้าคันนี้นะฮะ นะครับคันนี้เนี่ยมันได้ทั้ง5ประตูแล้วก็ได้ทั้งประหยัดนะฮะ ประหยัดเพราะว่ามันติด LPG นี่แหละ นะฮะแล้วก็ สภาพของมันเนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย นะคุณผู้ชมครับ นี่เล็งให้ดูอันนี้ไฟเตือนเบลต์นะครับ ได้ล้อแม็กขอบ17ยางดีๆแบบนี้ ขับสนุก แล้วคันนี้ช่วงล่างแน่น เอาละครับไปดูในช่วงต่อไป สรุปกันนะครับคันนี้ก็ราคา 78,000 บาทนะฮะภาษีจะต่อเป็น 70 นะครับเครื่องเกียร์เนี่ยผมประกันให้เลยราคานี้เนี่ยไม่มีใครประกันแน่เฉพาะเน่าๆไม่ใช่เฉพาะที่มันแบบสภาพแย่ๆหรือเขาขายสภาพเนี่ยก็ขายกันอยู่ 7-8 หมื่นแล้วนะเอาผมพูดถูกไหมคุณผู้ชมไปหาได้เลยนะแต่อย่าไปเทียบกับราคา 50,000 นะเพราะ 50,000 คุณผู้ชมซื้อไปซ่อมแน่ๆส่วนใหญ่ก็ซ่อมกัน 5-6 หมื่นซื้อไปต้องไปซ่อมเกียร์ นะครับเอาละครับแล้วก็คันนี้ได้แก๊สด้วยไงใช่ไหมติดแก๊สก็ต่ำๆก็ 15,000 16,000 แล้วมือสองนะครับโอ้โหคุณผู้ชมโคตรคุ้มนะครับกับรถราคา 78,000 บาทนะจะซื้อไว้วิ่งงานเป็นเซลล์อยู่วิ่ง ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เหมาะสมนะประหยัดต้นทุนด้วยแล้วก็คันนี้ดูรถที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับโทร 085-441-8189 นะ เหนือยันใต้ส่งได้ทุกจังหวัดเลยนะครับทดลองขับได้จนกว่าพอใจคันนี้ผมโคตรมั่นใจเลยนะคุณผู้ชม ว่ามันจบแน่ๆนะกับราคา 78,000 บาทนะครับก็ ส่งได้นะครับมีมัดจำนะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าไม่อยากมัดจำก็ขี่มาเอานั่งรถมาเอานะครับมันง่ายนิดเดียวเป็นกฎของการซื้อของอยู่แล้วนะโอเคครับวันนี้BigChornรถบ้านลาไปเลยครับสวัสดีครับ